พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อุดมการณ์กำลังพลกองทัพบกในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ ลานพระราชวังดุสิต ไม่ว่าจะประพฤติการสิ่งใด ทหารจะต้องยึดมั่นในประโยชน์ของชาติของแผ่นดินเป็นใหญ่ ทั้งจะต้องระมัดระวังกายใจให้มั่นคง เที่ยงตรงในความสัตย์สุจริตและความสมัครสมานสามัคคี มีความกล้าหาญเข้มแข็งอดทนและอดกลั้น มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ทั่วถ้วน พร้อมกันนั้นก็จะต้องขวนขวายศึกษาวิชาการให้ชัดเจน ชำนาญทันการทันสมัย ไม่ยอมตัวเป็นคนล้าหลัง หากมีอุปสรรคข้อขัดข้องอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จะต้องปรองดองปรึกษาพิจารณากันด้วยเหตุผลหลักวิชาและความมีสติ ให้รู้เท่าทันปัญหาอย่างแจ้งจริง แล้วร่วมกันปฏิบัติแก้ไขให้คลี่คลายหมดสิ้นไปโดยมิชักช้า หากจะกล่าวไปแล้วอุดมการณ์ทางทหารกองทัพบกหมายถึงการเป็นทหารที่ดีที่สุดในการอุทิศตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนด้วยการแสดงออกถึงความจงรักภักดี มีความยึดมั่นในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทหาร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความเสียสละอย่างแท้จริง
ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
เราจะเห็นได้ว่าการที่จะเป็นทหารอาชีพที่ดีนั้นเส้นทางและข้อควรปฏิบัติอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นั่นก็คือเส้นทางและวิถีของลูกผู้ชายอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังมีข้อที่ควรยึดมั่นและปฏิบัติตามอีกมากมาย เพื่อให้กำลังพลทุกนายนั้นยึดถือเอาเป็นแบบอย่างที่ดีงามอีกเช่น หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อภารกิจ
แน่วแน่แก้ไขใน
สอง ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงาน สาม ความรับผิดชอบต่อผู้ใต้บังคับบัญชา สี่ ความรับผิดชอบต่อประชาชน
จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา
และสิ่งที่จะเป็นเฉกเช่นหัวใจของทหารอีกอย่างที่จะขาดเสียไม่ได้ นั่นก็คือผู้บังคับบัญชากับอุดมการณ์ทหารกองทัพบก ผู้บังคับบัญชาต้องมีคุณสมบัติในความเป็นผู้นำและความตระหนักในเรื่องของความรู้ คือความรู้ในวิชาชีพของตน และมีความเข้าใจในตัวผู้ใต้บังคับบัญชา การยึดเอาความคิดและการปฏิบัติของตนให้ไปในแนวทางเดียวกัน อาจจะมีปัญหาบ้างทั้งนี้ก็เพราะปัจจัยต่างๆ สภาวะแวดล้อมของแต่ละบุคคลที่มีความแตกต่างกัน การยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ย่อมเป็นทางหนึ่งที่จะนำพาให้ปฏิบัติการงานของทหารแต่ละคนนั้นลุล่วงไปได้ หากผู้บังคับบัญชาต้องให้ความสำคัญ และยึดถือตามแนวทางอุดมการณ์ทางการทหารอย่างแน่วแน่ ให้สมกับคำกล่าวที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีผลศักดิ์สิทธิ์มากกว่าคำสอน
อันสดใส ถึงทุกข์ ทรมานนานเท่าใด